ผมเตรียมโคตรมะนาวมาครับ ลูกโคตรใหญ่ผ่าตรงกลาง จริงหรือเปล่าครับว่าที่เขาว่าใช้ใบคัตเตอร์ถูไปที่คมของกรรไกรกรรไกรจะคมได้เดี๋ยวมาดูสวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะพามาดูนะครับวิธีการทำให้กรรไกรที่ไม่คมเราจะทำให้คมได้ด้วยใบคัตเตอร์นะครับที่เขาว่านะครับนะเป็นคลิปดังๆจริงหรือเปล่ามาดูครับ เรามาดูกันก่อนเลยครับผมจะตัดพลาสติกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับกรรไกรไม่คมจริง เห็นไหมครับพลาสติกไม่ขาด และเราจะมาลองตัด กระดาษเช็ดชู่กันนะครับ เห็นไหมครับเช็ดชู่นะครับยังไม่ขาดเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการลับกรรไกรด้วยใบคัตเตอร์กันครับ ตอนแรกผมเตรียมโคตรมะนาวมาครับลูกโคตรใหญ่ผ่าตรงกลาง จะทำความสะอาดกรรไกรกันก่อนด้วยมะนาว มะนาวทำความสะอาดกรรไกรได้หรือเปล่าได้สิครับเพราะว่ามะนาวมีกรดของส้ม ถูไปแรงๆก็ได้ครับที่คมของกรรไกรหรือใบมีดกรรไกร ทั้งสองด้าน แล้วเราทำสะอาดเช็ด เมื่อเราทำความสะอาดใบมีดกรรไกรเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทดลองกันก่อนครับ ว่ากรรไกรมีความคมหรือเปล่ายังไม่คมนะครับเพราะว่าแค่ทำความสะอาดนั่นเอง เดี๋ยวผมจะมานะครับทำให้กรรไกรคมได้ด้วยสิ่งนี้นะครับที่เขาว่านะครับคมจริงนะครับลองดูกันเราจะนำนะครับใบคัตเตอร์ เอาทางที่ไม่คมนะครับถูไปที่คมของกรรไกร เดี๋ยวลองจับดูกันก่อนนะครับ โอ้โหคมจริงนะครับเดี๋ยวดูกัน คมจริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่าคมจริงๆครับ เสร็จแล้วเราขูดอีกด้านหรือถูอีกด้านหนึ่งครับ ไม่น่าเชื่อว่าคมจริง ลองจับดูครับคมจริงหรือเปล่า คมจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะตัดพลาสติกนะครับแผ่นเดิมให้ทุกท่านได้ชมนะครับว่ากรรไกรที่เราลับแล้วนะครับคมจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ คมจริงนะครับและคลิปนี้ท่านใดมีข้อสงสัยไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับเห็นไหมครับกรรไกรของเราคมจริงด้วยวิธีนี้นะครับ และถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีเลยครับที่เขาบอกว่าใช้มีดคัตเตอร์นะครับลับกรรไกรให้คมจริงครับคมจริงครับดูสิครับนี่เห็นไหมครับ ขาดจริงและกรรไกรของเรานะครับที่ไม่คมก็กลับมาคมได้